สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญชลิกาทองพึ่ง สาขาภาษาอังกฤษ รหัสประจำตัว ห้าแปดหนึ่งหนึ่งห้าห้าสามศูนย์สองหนึ่งสอง ค่ะ เพื่อนๆเคยรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามอวัยวะต่างๆของร่างกายบ้างไหมคะ สาเหตุการเกิดนะคะ อาจเกิดได้จากการฉีกขาด การอักเสบ หรืออุบัติเหตุต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวของเรานะคะ ซึ่งการแก้ไขอาจมีวิธีการต่างๆมากมาย แต่ที่ดิฉันจะนำเสนอในวันนี้ได้แก่การนวดแผนโบราณนะคะ การนวดแผนโบราณในประเทศไทย ระบุไว้ว่ามีตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงแล้วค่ะ ซึ่งการนวดแผนโบราณในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะ แบ่งได้ออกเป็นสองสาย คือ หนึ่ง สายเชลยศักดิ์ คือการนวดที่ไม่ได้ใช้มืออย่างเดียว อาจใช้เท้า ศอก เป็นการทุ่นเวลา ทุ่นแรงในการนวด ใช้นวดพวกชาวบ้านค่ะ สอง การนวดแบบราชสำนัก คือการนวดที่ใช้มือเท่านั้น ใช้นวดในพวกขุนนาง หรือผู้นำของบ้านเมืองค่ะ การนวดนะคะมีสามแบบ คือ หนึ่ง แบบยืดดัด คือการดัดกล้ามเนื้อ ดัดอวัยวะต่างๆของร่างกาย ให้กลับมาใช้งานได้คล่องขึ้น สอง การนวดแบบกดจุด ซึ่งผู้นวดนี้ต้องมีความชำนาญ และเขาคิดว่าการนวดแบบกดจุด เป็นการสะท้อนถึงอวัยวะต่างๆภายในร่างกายของเรา เมื่อกดจุดที่อวัยวะภายนอกจะส่งผลต่ออวัยวะภายในของร่างกายค่ะ และ สาม การนวดแบบจับเส้น คือการนวดในการจับเส้นเลือด คือทำให้เลือดมีความไหลเวียนได้ดีค่ะ ประโยชน์ของการนวดแผนโบราณนะคะ คือ หนึ่ง อวัยวะต่างๆที่มีความสึกหรอ หรือใช้งานได้ไม่ดีกลับมาทำงานได้คล่องยิ่งขึ้น ระบบหมุนเวียนเลือดสามารถทำงานได้ดี ปอดทำงานได้ดี หายใจได้คล่องขึ้น รู้สึกสบายขึ้น ดิฉันขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ